เอาละครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยจะเป็นคลิปวิดีโอในการสรุปภาพรวมตู้กาชานะครับ กับตู้กาชา rerun ที่หลายๆคนรอคอยนะ เป็นการ rerun ของ 3 คนนี้ครับเซนจูมารุอิจิโกะแล้วก็แอสคินนัทเลวานนะครับ 3 คนนี้จะ rerun กลับมาในวันที่ 25 ตุลาบ่าย 2 โมงก็คือวันนี้วันที่คลิปวิดีโอนี้ลงนะครับ อยู่จะถึงวันที่ 4 พฤศจิกาก่อนบ่าย 2 โมง แน่นอนว่าจากระยะเวลาคุณได้เห็นตู้กาชาท้ายเดือนก่อนอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดไม่รีบจะรอดูตู้ท้ายเดือนก่อนก็ได้เช่นกันนะ ณ ปัจจุบันเนี่ยยังมีคนรออิจิโกะเวอร์ชันนี้กลับมาอยู่เลยนะก็แน่นอนแหละของมันดีของมันเก่งใครๆก็อยากได้นะ ยิ่งผู้เล่นใหม่เนี่ยหากันให้ควักนะ ตอนนี้กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันนะครับว่าตู้นี้น่าสนใจมากน้อยขนาดไหนอิจิโกะยังดูดีอยู่หรือเปล่านะครับสำหรับตู้นี้นะครับ rate ตู้กาชานะตู้นี้ไม่มีร่วมแคมเปญกับฉลองครบรอบปีนะเลยไม่มีตั๋วการันตีให้ แต่ว่ามีการันตีไฮไลท์ให้ทุกๆ step ที่ 5 นะครับอัตราการได้ 5 ดาวเนี่ยอยู่ที่ 6%ลด rate 1.5 ไฮไลท์ 4.5 นะครับไฮไลท์ก็คือ 9 คนนี้นะ 9 คนนี้คือไฮไลท์นะครับไอการันตีไฮไลท์ไม่ใช่การันตีแค่ 3 คนนะแต่คือ 1 ใน 9 คนนี้หลุด rate คือตัวละครนอกเหนือจาก 9 คนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปภาพรวมตู้กันแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะครับสำหรับตู้กาชานี้เนี่ยผมมองว่าคนที่จะเปิดนะครับผมอยากให้โฟกัส แรกๆเลยคือ 2 คนแรกอิจิโกะแล้วก็เซนจูมารุนะครับอิจิโกะเนี่ยแน่นอนว่าขึ้นชื่อเรื่องโหดอยู่แล้วเขาเป็นผู้สังหารควินซี่ระยะประชิดเขาสังหารแค่เผ่าเดียวก็จริงแต่ว่าภาพรวมอิจิโกะเล่นง่ายมากเป็นตัวละครที่เก่งมากเป็นตัวละครสีม่วงที่เก่งระดับต้นๆของเกมอยู่แล้วแล้วก็แน่นอนว่าอิจิโกะเวอร์ชันนี้คือหนึ่งในตัวละครที่มันแรงระดับ top สุดของเกมนะครับมีทั้งเบิ้ล3มี boost SP แล้วก็ปุ่ม EX Move อันนี้ key หลักเลยเพราะว่าได้ boost SP อีก 100%นะครับมันทำให้อิจิโกะเนี่ยแรงโคตรๆเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือผมอยากให้คุณโฟกัสอิจิโกะกับเซนจูมารุเป็นหลักแล้วทำไมต้องเป็นเซนจูมารุด้วยเซนจูมารุเป็นผู้สังหารหัวหน้าหน่วยระยะประชิดในการตีกิวณปัจจุบันเป็นตัวละครที่ต้องใช้งานนะครับถ้าคุณจะตีกิวหัวหน้าหน่วยเนี่ยคุณต้องใช้งานเขาเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ตีกิวหัวหน้าหน่วยนะครับจะหาคนที่เก่งกว่าเขาเนี่ยยากแล้วนะต้องไปรอตัวใหม่ในอนาคตนะณปัจจุบันยังเป็นเซนจูมารุอยู่นะส่วนที่เหลือเนี่ยมันมีตัวละครทดแทนกันได้หมดนะครับอย่างนัทเลวานนะ PVP ตอนนี้ก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากอยู่แล้วนะครับเพราะว่าการ buff เนี่ยคุณเจออิชิดะเข้าไปคุณ buff ไม่ได้นะครับมีอย่างหนึ่งที่ดีก็คือทำอีกฝ่ายติดพิษแล้วก็เป็นอมตะช่วงท้ายแต่ว่าถ้าเกิดคุณเจอพวก meta สมัยใหม่เนี่ยมันยกเลิกอมตะช่วงท้ายก็ซวยไปนะครับและโรเบิร์ตกับแบมบี้นะครับสองคนนี้ก็เป็นตัวละครตีกิวอารันคาระยะไกลทั้งคู่นะครับซึ่งถ้าเกิดคุณมีอุคิเตเกะในรูปที่ผมขึ้นให้เนี่ยคุณไม่ต้องสนใจแบมบี้เลยนะครับอุคิเตเกะมันไหวอยู่แล้วนะเพราะว่าเป็นตัวละครทางเลือกเบอร์หนึ่งนะแบมบี้เขาเป็นทางเลือกรองลงมานะส่วนโรเบิร์ตเป็นสายโจมตีปกติระยะไกลก็ยังใช้งานได้ดีอยู่แต่ผมคาดว่าเดี๋ยวอนาคต ก็จะมีตัวละครสายตีปกติมาใหม่นะครับพอหลังๆเราได้เห็นแล้วไอ้พวกสายโจมตีปกติเขาเริ่มทยอยปรับทยอยขายตัวใหม่ๆมากขึ้น เพราะว่าตอนนี้การตีกิลสายโจมตีปกติมันส่งผลค่อนข้างเยอะกว่าเก่าเลยนะครับพอมีการ buff ลง buff เลือดสายโจมตีปกติมันก็ช่วยในการเคลียร์ พวกด่าน EX ได้ดีมากนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยผมมองว่ามันจะเฉยๆนะเป็นทางเลือกลองที่แบบลองๆจริงๆนะยังเจ้าจังตูเนี่ยนะจังตูภาพรวมมันก็เกือบจะดูดีแล้ว แต่ว่ามันมีจังหวะติดขัดอยู่นะผมเลยมองว่าเล่นค่อนข้างลำบากในณปัจจุบันนะครับถ้าเกิดคัมภีร์ไม่สูงมากจริงๆเนี่ยผมว่าเล่นลำบากหน่อยในการตีกิลระดับสูงในยุคนี้หรือว่า Limit Breaker Quest ก็ตามนะครับส่วนอิชิดะเป็นตัวละครฟาร์มนะน้ำหอมเล็กน้ำหอมใหญ่หยาดน้ำนะครับภาพรวมไม่ได้ดูเด่นอะไรมากไอ้ที่เด่นจริงๆก็คือตรงฟาร์มนั่นแหละนะครับส่วนไอเซนนะหลายคนก็ยังเชียร์อยู่ว่าตัวเนี้ยโคตรเก่งตีกิลได้ดี มันตีกิลได้จริงครับ แต่ว่าเงื่อนไขมันเยอะไปหน่อยนะมันต้องทำอีกฝ่ายติดสถานะผิดปกติ เพื่อที่จะได้ boost ATK แล้วก็ต้องเปิด gauge ด้วย damage ถึงจะ full จริงๆนะครับซึ่งความเป็นจริงเนี่ยมันไม่สามารถติดได้ถี่ขนาดนั้น คุณต้องรีบ่อยอยู่ในบางจังหวะนะครับช่วย damage ได้ไหมช่วยได้ แต่ถ้าเกิดพูดในเรื่องการตีกิลผมว่าโรเบิร์ตดีกว่ามันเสถียรกว่านะครับ แล้วก็ซาสกิเบะบังไคนะครับคนนี้ผมไม่รู้ว่าหลุดมาในตู้นี้ได้ไงนะ <laughs> ตัวมันเก่านะครับคือตอนนี้เกิดใหม่ได้ด้วยนะเป็นตัวเดียวที่เกิดใหม่ได้ในตู้นี้เลยนะครับก็ลิงก์ดีนะลิงก์สามารถเอาไปใช้กับตัวละครสีม่วงสาย skill เก่งๆได้นะครับส่วนที่เหลือผมว่าเฉยๆนะครับไม่ได้โดดเด่นอะไรมากเอาไปเล่นหอคอยพอได้นะครับและนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของตัวละครในตู้นี้จากมุมมองของผมนะครับถ้าเกิดให้แนะนำเนี่ยผมอยากแนะนำว่าให้หาอิจิโกะก่อนนะครับเพราะผมรู้สึกว่าต่อให้มีตัวละครที่ดีกว่าอิจิโกะมาเนี่ยมันก็ยังไม่ถึงกับตกงานจนเล่นไม่ได้อะเพราะว่าตัวของเขายังเป็นตัวละครที่แรงระดับต้นๆของเกมอยู่เลยอะนะครับต่อให้มีตัวละครที่มันทำหน้าที่ได้ดีกว่ามานะผมเชื่อว่าก็ยังสามารถแบบใช้อิจิโกะได้คุณยังสามารถเลือกได้ว่าจะเปิดตัวที่ดีกว่าหรือยังทนใช้อิจิโกะต่อเพราะว่าความเก่งของเขาเนี่ยผมมองว่ามันจะตกยุคสมัยค่อนข้างยากหน่อยเพราะถ้าเกิด คุณไปถึงจุดที่อิจิโกะมันตกจนเล่นไม่ได้นะตัวอื่นๆเนี่ยมันก็เล่นไม่ได้เช่นกัน <laughs> นะครับเพราะอิจิโกะนะปัจจุบันมันแรงมากๆส่วนตัวรองลงมาเนี่ยผมว่าเซนจูมารุนะเพราะว่าณปัจจุบันมันยังไม่มีใครที่แบบมาทดแทนได้ดีกว่าเขานะของเขายังดีที่สุดในการกำจัดหัวหน้าหน่วยระยะประชิดนะส่วนที่เหลือปรับปลายครับขึ้นอยู่กับสภาพ ID ของคุณว่าคุณขาดอะไรแบบไหนบ้างเนี่ยเช่นแบบคุณขาดในเรื่องของการตีกิวอารันคาระยะไกลนะคุณจะมาหาพวกแบมบี้พวกโรเบิร์ตเสริมได้เช่นกันนะครับแต่หลักๆอยากให้โฟกัสอิจิโกะก่อนลองมาเป็นเซนจูมารุแล้วที่เหลือก็ตามที่เพื่อนๆขาดนะไอ้พวกตัวท้ายๆเนี่ยผมอยากให้โฟกัส ท้ายๆเลยนะผมมองว่าอิจิโกะเซนจูเนี่ย1 2แล้วก็พวกแบมบี้โรเบิร์ตเนี่ย3อะไรประมาณนี้นะครับก็ เปิดตามหน้าเพชรนะว่าคุณมีงบประมาณเท่าไหร่ แล้วคุณสามารถเสียได้มากเท่าไหร่ ถ้าเกิดมีเพชรน้อยและไม่มั่นใจ รอดูท้ายเดือนก่อนได้นะครับ ผู้เล่นใหม่ผมก็แนะนำนะ ถ้าเกิดได้อิจิโกะมามันก็ใช้ได้ยาวๆนะครับ อยากแนะนำเหมือนกันนะ สัก 5 step 10 step นะตามงบที่มีเลยเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก่อนจากกันก็ฝากไว้ด้วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในทำคลิปวิดีโอต่อๆไปให้ช่องของผมด้วยนะครับ และที่สำคัญตอนนี้ทางช่องผมมีการเปิดระบบสมาชิกนะเพื่อคนไหนที่อยากจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายแบบรายเดือนนะครับ เริ่มต้นไปแค่เดือนละ 35 บาท เท่านั้นก็สามารถมาเป็นสมาชิก สามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องของผมได้นะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ